สวัสดีค่ะ ว้ายมาเจอกันนะคะกับแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ที่รักข่าววันนี้ขออนุญาตไลฟ์สดขายของสบู่สักครู่ เปิดตัวสบู่ใหม่ Neon White Thailand เปิดตัวใหม่สบู่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสูตรยูสุซากุระ Whitening Soap ค่ะว้ายผู้ใดผิวดำโกยกกขาแหลกชิตาเล่ดำเอาไปใส่เลยพี่น้องค่ะบอกเลยค่ะว่าสบู่ตัวนี้ดีอีหลีค่ะพี่น้องว้ายข่อยกระจบปริญญามาแล้วเนาะคนทางบ้านกระซาแตกสวดสวดอยู่ว่าอีฮานี่จบมาแล้วเป๊ะจังไดจังมาเป็นแม่ค้าออนไลน์เอาแม่ข่อยกะสิขายบ่ได้สบ่เนาะความฝันข่อยข่อยก็อยากมีเงินร้อยล้านพันล้านคือจังอาจารย์เอคือกันนั่นล่ะค่ะเออพี่น้องผู้ใดอยากได้นี่โกขาแหลกชิตาแล่ดำผู้ใดมีผิวที่มันบ่เลิศนี่เอาไปใส่เลยพี่น้องหาสบู่ตรงนี้ค่ะว้ายกดตะกร้าแล้วนะคะ ใครกดตะกร้าแล้วสามารถแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะที่รักขาใครกดตะกร้าไปแล้ววันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษสองก้อนนะคะปกติราคาสองก้อนสามร้อยบาทค่ะวันนี้เอาไปเลยค่ะสองก้อนในราคาหนึ่งบาทค่ะ ว้าย ฮัลโหลค่ะ ทีมงานเสียงอิสานบอกค่ะ หนูพาดเขารอบบ่ โอ้ my god อีหลีบอกค่ะ วันที่สิบสี่ อุ้ย โอเคค่ะ อุ้ย โทรหายายก่อนเด้อ ฮัลโหลจ้ายาย หนูผ่านเขารอบแล้วเด้อ วังหันทีมงานเพิ่นโทรมาเอิ้นหนู ว่าหนูผ่านเขารอบ แม่นสิได้เป็นศิลปินดาราแล้ว เฮียนเฮาคือสิ มีเงินขึ้นเนาะ จ้า จ้ายาย สิตั้งใจเฮ็ดให้มันเต็มที่ค่ะ ปริญญาใบนี้ ถึงสิจบมาแล้วบ่ได้เฮ็ดงานตามสาย แต่สิฝากความฝันนี้ ไว้กับเวทีเสียงอิสาน
ยายอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกทีวีประกวดร้องเพลงมานานปีตกรอบหลายทีบ่มีทอ ห่างย้ายไกลบ้านมีหลักประกันเพียงวุฒิชั้นม ไต่ฝันจนถึงวันรอยายดีใจบอที่หลานทำได้ เส้นทางดนให้ทุกก้าวฝ่าไปมีคนเมตตา ตำแหน่งนักร้องที่รอมาเหมือนเทวดาเปิดทางให้ ออกเทปเถือนี้เสียงอิสานพุนเด คุณยายเมื่อออกทีวีส่งไป ขอยายได้เตรียมใจรอ คืนนี้จบลงก็คงกลับไป ใส่ชุดชาวนา สมกับฉายา ที่คนเรียกว่า นางฟ้าคืนเดียว ค่ะ รับบทนางฟ้าทั้งที่ก้าวมาจากสาวชาวดินเป็นศิลปินทำมาหากินในยามราตรีสละผ้าถุงมนุงผ้าบางกลางไฟแสงสี อยู่บนเวทีจังหวะดนตรีอันเราใจ ผิวอาจดูสวยยามแสงไฟช่วยส่งเสริมราศีถ้าเต้นคืนนี้ทำตามหน้าที่ให้ดูสดใส ตั้งใจรายรำให้คนติดตามมองแล้วสุขใจ ลืมความยากไร้ตามสุขสู่ใจของไทยบ้านเฮาลืมความยากไร้ตามสุขสู่ใจของไทยบ้านเฮา ขอเสียงหน้าเวทีนะคะ แท้จริงคือสาวตัวดำจำแจวปาราไต่คันแทนามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาวลงจากเวทีคืนนี้ก็คืนภาพเขา เป็นสาวบ้านเฮาติดดินทินท้องนา รับบทดาราได้สวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแค่การแสดงเพียงชั่วราตรีแค่นี้ละนา คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนาสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาที่คนเรียกว่า นางฟ้า คืนเดียว แท้จริงคือสาวตัวดำจำแจวปาดา ไต่คันเทนามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาวลงจากเวทีคืนนี้ก็คืนภาพเขาเป็นสาวบ้านเฮาติดดินทินท้องนา รับบทดาราได้สวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแค่การแสดงเพียงชั่วราตรีแค่นี้ละนา คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนาสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาที่คนเรียกว่า นางฟ้า คืนเดียว
สาธุเด้อขอให้หลานผู้ข้าสำเร็จดังใจหมาย ให้มีชัยมีโชคยายสิท่าทางบ้าน สมกับคำตั้งใจยายสิสร้างซอย สิคอยทางอยู่บ้านให้หลานน้อยคอยเจริญเด้อลูกหลาเอ้ย
เสียงยายบอก ยายอยู่ใส่ ยาย ลาเฮ็ดได้แล้วเด้อ เดชะบุญนนคำได้มาลำจนถึงที่ หลานสิเหตุความฝันนี้ให้เต็มที่ดอกคุณยาย เป็นกำลังใจให้น้องไม้ในวงการ พร้อมสืบสานตำนานเสียงอิสานแม่นกน้อยโตคอยสิคอยทำ อ้อนแม่ยกเสียงหวานช่ำการกระทำเป็นคนดี ขอให้มีแพรวพราวได้เป็นดาวน้ำเขาด้วย หน้าบ่สวยหุ่นบ่ดี อย่าเฝ้าตี ให้คอยเบิ่ง ขอให้แสงสาดส่องอยู่ทั้งฟ้า เอฟซี นั้นให้เบิ่งแยงเฮ้ย แฟนแฟน เอ่ย ขอบคุณค่ะ
โหน้องมีมี่นะครับศูนย์ศูนย์สี่ของเรา